สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เราจะมาพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศการทำแผ่นยางกันนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะคะที่ให้โอกาสนะคะ ได้มาถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการทำแผ่นยางกันนะคะ บรรยากาศเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ สนุกสนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ การทำแผ่นยางเนาะเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเขาเก็บน้ำยางมาจากสวนที่กองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะ เอามากวนน้ำกรดนะคะตวงกวนน้ำกรดใส่ ปิ๊บนะคะปิ๊บหนึ่งแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็รอให้เขามันแข็งตัวเนาะแล้วก็ตีนะคะ ตียางนะคะ ขั้นตอนในการตียางเสร็จ ค่ะหลังจากที่เขาตีแผ่นยางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะเอาไปรีดนะคะ รีดน้ำยางออก เดี๋ยวเราก็ไปดูพิมพ์ที่เขารีด พิมพ์ลื่นกับพิมพ์ลายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน แล้วก็เวลาเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปตากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ถ่ายทำวิธีทำยางออก
วิธีทำยางค่ะ
ทำยาง
เดี๋ยวกล้องนี้ก้อนมันงามโพด ไม่อยากดูกล้อง
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะ จะช่วยอธิบายให้หน่อยจ้ะ
นู่นน่ะไปตรงนั้นน่ะ
จ้ะ
ที่เขาทำแผ่น
อันนี้ก็ทำแผ่น อันนี้เขากำลังทำแผ่นกันอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเราไปดู เขาเก่งกันเหลือเกิน
เป็นแผ่นใส่
ขออนุญาตบุกเลยจ้ะ ตามสบายเลยค่ะ
สวยนะแม่ ไอ้คนสวยเนี่ย
แข็ง
จ้ะ
ได้
อันนี้เขาทำแผ่นแล้ว
ออกมาเป็นเอาไปทำพวกยางรถยนต์ทำรถอะไรได้หมด
อ๋อ นี่นะคะทำแผ่น อันนี้ตีได้ยังเหีย อันนี้เขาไว้นานไหม
เอาไป
โอ้ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบาๆก็ได้ ทำเบาๆกันนะ ลายทำที่ แผ่น ลาย
อืม
ก็ลาย ออกแผ่นปุ๊บแล้วใส่ลาย กวนใส่แผ่น
เก่งกันทุกคนเลย <laughs>